ลิซ่าก็จากไข่เจียวกุ้งสับไปเรียบร้อยแล้ว เรามาทำไข่เจียวอีกแบบนึงดีกว่า ก็อยากจะได้ไข่ที่มันเป็นเหมือนกับ กลมๆสวยๆ เดี๋ยวลองดูครับ เมนูไข่เจียววันนี้เรามาทำไข่เจียวปลาย่าง ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของไข่เจียวปลาย่างกันเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือเนื้อปลาทับทิมครับ ล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผมใช้แค่ครึ่งตัวก็พอนะครับ เพราะว่าคิดว่าได้เนื้อเยอะพอสมควร และเดี๋ยวที่เราจะไปย่างก็จะมีโรยเกลือนิดหน่อยเพื่อให้ลดความคาวของตัวปลา แล้วก็อยากจะย่างกับตัวใบมะกรูดนะครับ เพื่อที่ว่ากลิ่นใบมะกรูดจะได้ไปคลุกเคล้าในเนื้อปลา จะได้มีกลิ่นหอมยิ่งขึ้น เรามาดูองค์ประกอบของการทำไข่ครับ แน่นอนครับ ตรงนี้ก็ต้องมีไข่ไก่ครับ ผมใช้ประมาณสัก 5 ฟอง 6 ฟองนะครับ แล้วแต่ว่าขนาดของกระทะหรือขนาดของปริมาณเนื้อปลา ว่าเราจะใช้มากน้อยแค่ไหน และปรุงรสกันเล็กน้อย ใส่ผงปรุงรสอีกประมาณสักเกือบๆ1ช้อนโต๊ะ หอมแดงซอยนะครับ ละเอียดละเอียดหน่อยจะได้หอมยิ่งขึ้น ก็ประมาณสัก 2 หัวแล้วกัน แล้วก็เกลือป่นครับ อีกประมาณสักปลายช้อนแล้วกัน ใส่ลงไปในไข่ด้วย ไข่จะได้มีรสชาติยิ่งขึ้น และเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มย่างปลากันเลยดีกว่าครับ ได้ถาดเรียบร้อยแล้ว เราใบมะกรูดวางเป็นรองพื้นครับ กลิ่นใบมะกรูดจะได้ไปทำให้เนื้อปลาหอมยิ่งขึ้น เสร็จเรียบร้อยวางปลาได้เลยครับ และผมก็กะว่าโรยเกลือเล็กน้อยเพื่อจะได้ช่วยลดความคาวของตัวเนื้อปลา เรียบร้อยแล้วเราเนื้อปลาเข้าเตากันได้เลยครับ ได้เนื้อปลามาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ค่อนข้างจะเหลืองแล้วก็เกรียมเล็กน้อยกำลังดีเลยทีเดียวนะครับ ผมว่ากะว่าจะใช้เฉพาะเนื้อปลาไม่ได้เอาหนังปลานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะขูดเอาเฉพาะเนื้อปลาเพื่อที่เอาไปผสมกับตัวไข่เจียวของเราครับ งั้นตอนนี้เนื้อปลาพร้อมเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มตีไข่กันได้เลยครับ จากการตีไข่สัก5ฟองก่อนแล้วกัน ใส่เกลือเล็กน้อยครับ ผงปรุงรส แล้วก็หอมแดง เสร็จเรียบร้อยเนื้อปลาครับ ก็เลือกเฉพาะเนื้อปลาล้วนๆเลยนะครับ เราก็เอาก้างออกเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อปลาก็ยีๆมันก่อนแล้วกัน จะได้กระจายเนื้อได้ดีๆ กลิ่นเนื้อปลาหอมใช้ได้นะครับ มันเหมือนกับมีความเขาเรียกว่ามีกลิ่นสมุนไพรผสมอยู่ด้วย เพราะว่าเราใส่ไปกับใบมะกรูดก็หอมดีครับ โอเคไข่เจียวเราเรียบร้อยนะครับเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นเราก็มีกระทะใบเล็กเรียบร้อยเตรียมเติมน้ำมันกันได้เลยครับ ตอนนี้คิดว่าน้ำมันเริ่มร้อนพอสมควรครับเดี๋ยวลองแตะดูก็ได้เอานี้ไข่ลองหยอดลงไป ใช้ได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเจียวไข่กันได้เลยครับ ก็พลิกไปพลิกมาให้มัน พยายามเอาไข่ที่มันอยู่ด้านในออกมาด้วย มันจะได้สุกทั่วๆนะครับตรงนี้ผมใช้เป็นกระทะเล็กนะครับเพื่อที่ว่าตัวไข่เนี่ยเวลามันสุกเรียบร้อยแล้วมันจะได้อยู่ทรงแบบเดียวกับกระทะเป็นกลมๆสวยๆแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงมากพลิกไปพลิกมาเพื่อที่ว่าไข่จะได้สุกแล้วก็ทรงรูปกลมๆอย่างที่อยากได้เดี๋ยวเราคงต้องเอาน้ำมันออกมาบ้างนะครับเพราะว่าน้ำมันมันจะเยอะเกินไป คิดว่าไข่น่าจะสุกแล้วทั้งสองด้านเพราะฉะนั้นก็จัดการเอาออกจากกระทะแล้วจัดจานกันได้เลยครับ ก่อนจัดจานนะครับเรามาแต่งจานให้สวยสักนิดนึงแล้วกันจะได้ดูน่ากินยิ่งขึ้นเอาซอสพริกมาแต่งครับก็เคยเห็นเชฟมิชลินเขาทำกันนะครับก็ขอเลียนแบบหน่อยละกันเผื่อไข่เจียวจานละ20 บาทจะขายได้จานละ 2,000 มั้ง
Oh yeah.
เสร็จแล้วก็วางไข่ของเราได้เลย วางใบโหระพาสักเล็กน้อย โรยพริกนิดหน่อยครับดูดีมีสกุลขึ้นมาทันทีเลยเชียว เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้เมนูไข่เจียวครับขอเกาะกระแสไปด้วยแล้วกันเกาะ soft power ของเมืองไทยอาหารเมนูง่ายๆเลยทีเดียวไข่เจียวปลาย่างของบ้านเรา ก็ ไปแดบกันนะครับอยากลองทำกันดูก็เชิญนะครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียวและจะให้อร่อยยิ่งขึ้นก็ต้องมี พริกน้ำปลาทานไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆลองทำกันดูครับง่ายๆเลยทีเดียวก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ อู้หู ท่าทางจะไปไม่รอด